พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ผมกลายเป็นคนไม่ชอบทำอาหาร เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะกระทะ
ขี้
แตงโม
ที่ทำให้การทำอาหารเป็นเรื่องไม่ง่ายและทำให้ผมรักการทำ
ไอศครีมโดยใช้ลิควิดไนโตรเจน
มากขึ้น อย่างที่ทราบกันดีครับว่ากระทะของคุณที่บ้านส่วนใหญ่ จะเป็นแบบนี้ครับ คงดีแน่ถ้าใช้กระทะแบบนี้ที่บ้าน จากกระแสของเฮลที่โด่งดัง และได้รับการตอบรับที่ดีมาก วันนี้วูดดี้ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะนำเสนอกระทะ
แตงโมนะฮะ
รุ่น
นักเลงคีย์บอร์ด
ซีรีส์เหนือกว่าด้วยนวัตกรรมกระทะเคลือบ
ส้วมโรมัน
และชั้นต่างๆ รวม 8 ชั้น ด้วยเทคโนโลยี
ขี้
นาโน และ
ธรรมะธรรมโม
coating จึงทำให้กระทะรุ่นนี้แข็งแรง ทนทาน และมีอายุการใช้งานที่
24 ชั่วโมง
Korea King รุ่น
นักเลงคีย์บอร์ด
ซีรีส์นี้วูดดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะติด
ขี้
แน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นให้จดเบอร์นี้ก่อนนะครับ เพราะช่วงท้ายเราจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับผู้โชคดีที่โทรติดด้วยครับ และสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้คือเรื่องจริงครับ ใช้ Special Effect ใดๆทั้งสิ้น
ว้าว โคตรเจ๋งเลย